ปู่ฤาษีผู้ชงนาคราชกับแนวทางลาวพัฒนาหลักฮานอยประจำวันนี้ศุกร์ที่ 6 กันยายน 2567 ปู่ให้เด่น491 เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
นาเงินเอกนาคนอประท่านเจ้าบาดาลพายาศิลวุสุตรางานนาโคนาควรการมรกตเที่ยวนิน พายาหิริมุตพุทธพองทินกายดุจังทานินต้องอ่อนเที่ยวไพร พายาโอตปะองนาไข่ทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา พายาพหุสัจเจ้านาคาทรงเสด็จลงมาชมพู่เจ้านาโค พายาจากขวุธองนาโควรกายใหญ่โตสีแสทรงงามพายาปัญญาเตชะทรงนามวรกายเหลื่อมงามเข้าพองนาคา ทั้งเจ็ดพระองค์ทรงเสด็จยาตราปกปักรักษาพระอุรังคธาตุงเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอย